มารีกองมึงเอาศพออกดีนะไปเอาไปทำไมไปนั่นเอาศพไปแทงเขา
ย้ายศพออกย้ายศพออกย้ายศพออก
เอาเอาศพออกเอาศพออกผมไม่ตายเพียงการมาเอาศพออกพี่
เออเอาศพมันออกนั่น
อยู่ปะ
เออของแม็กกี้ปี ไอเวสใส่ไปแล้วนัวเหลือเกินนัวเหลือเกินเวสใส่ไปอีกรอบ เวสขออีกเม็ดล่วงอีก โอ้โหเวสล่วงนะครับเวสลีโอพาโดนเอาออกแล้วต้องเอาต้องไปเอาศพต้องไปเอาศพต้องไปเอาศพ ไม่มีใครห่วงเวสเวสเลยครับ ส่วนใหญ่จะห่วงเล่นกันนะครับสายตาดูไม่ถึงดู โอ้ยมีคนอยู่ครับ
ศพไปต่อกูหน่อย
ไปเอาเพื่อนหลังไปแฟมมึงอย่ามาชุบ
มาดิมาดิ
มึงไปชุบไกลๆหน่อยดิ
ชุบอยู่ครับ ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบอยู่เวทลีออพาดเวทลีออพาดชุบแล้วไม่บอกเพื่อนเอาชุบแล้ว
เสียงกูโคตรลั่น
โอเคครับโอ้ยรอบนี้เหมือนจะมาดีครับ นี่ไง เวทลีออพาดโดนลีสองที เสียมูดนะครับ เวทต้องการให้เพื่อน แตกไปอีกหนึ่ง แตกไปอีกสอง โอ้ย
ตายกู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 ไม่ติด
ตายอีกโอ้โหตายเยอะเอาสบออกเอาสบออกได้เวท เออ
มาหลังบ้านแต่มาหลังบ้านหน่อยมาหลังบ้านมาหลังบ้าน
เออ โอ้ตายอีกโอ้ตายอย่างเยอะไม่มีเพื่อนออก
ตายเยอะเว้ยตายเยอะเว้ยเพื่อน
เอาศพออกเอาศพออกเจเค
ไม่ตายไม่ตายพี่ปักเกอร์ไม่ตายพี่ปักเกอร์
เอาศพออกเอาศพออก เอาศพออก
พี่ฟูจิเสียพี่ฟูจิหาย
เสียงพี่ฟูจิเหรอมึง ฟูจิเหรอมึง ฟูจิเหรอมึง
ตายเยอะตรงนี้ตายเยอะ
เอาออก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  เอาออกในพุ่มเวทเวทจะออกอย่างนี้เอาพุ่มแต่เวทโดนเป็นตัวหลุดเอาไปพุ่มเออ เออ เออ โอ้ยเวทไม่น่าออกมาเลยเฮีย
เฮ้ยรันฟังฟังรันเวย์อีกเลนอ่ะพี่ปืนมากดให้หน่อยพี่รันเวย์อีกเลนอ่ะพี่ ขอขอเลนซ้ายหน่อยพี่สี่ศพสี่ศพตรงผม
คิดดิคิดดิคิดดิ
จิกอีดีสัตว์ เก่งมากเก่งมาก
เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วพี่
ไม่เอาศพออกวะทำไมอ่ะปืนไม่มาเอาศพอ่ะลงไปเอาศพดิ
ดันมาหน่อยดันมาหน่อยหลังบ้านดันมาหน่อยดันมาเก็บหน่อย
เฮ้ยเลนเลนซ้ายมันฉกศพเพื่อนมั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 นฉกฉกศพเพื่อนมานะ เลนซ้ายเลนซ้ายกดกดกดมาให้หน่อยดิ
ดันหน่อยดันหน่อยดันไปหน่อย
ไม่เอาศพออกเว้ยเนี่ยเอามาไก่แล้วเป็นอะไรวะ แฟมแม่งมีปัญหาเรื่องเอาศพออกเว้ยไอ้เหี้ยมีปัญหาเอาศพออกไอ้เหี้ย มึงไม่ชนะก็เพราะอย่างนี้แหละแฟม ห่วยแทนที่มึงได้มึงจะเอาศพออกไอ้เหี้ยมึงเล่นน่ะมึงไม่เอาศพออกเสือกไปเล่นต่ออีกวางอีกแล้ว เล่นไม่อย่างโง่เลย
ศพเพื่อนไม่ได้
เอาไม่ชุบเพื่อนอีกไอ้นี่ห่วงเล่นเอาพระเอกเอาเดี๋ยวก็ตายสองเอา เอา
ไอ้เหี้ยจอห์นวิกเฮ้ยสลัน
โอ้
จอห์นวิก
นั่น ก็มึงโง่แต่อย่างงั้นไหนจอห์นวิกอะ
ลงลงตรงโคหิน
น่ะ
เจ๊ใครช่วยเพื่อนหน่อย
มึงกือแล้วแต่มึงให้เขาลีเหี้ยควายชิบหายเหี้ย มึงไม่เอาศพออกวะลุงแม็กมึงก็สั่งดิบอกเอาศพออกศพออกอะลุง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาเล่นหน่อยการการจอห์นวิกหน่อย
โอ้ยเขามาลีตรงมึงเอาศพออกดีนะไปเอาไปทำไมไปนั่นเอาศพไปแทงเขา
ย้ายศพออกย้ายศพออกย้ายศพออก
เอาเอาศพออกเอาศพออกผมไม่ตายเพียงการมาเอาศพออกพี่
เออเอาศพมันออกนั่น เห็นไหมล่ะ ตาย
ไอ้เก่งไอ้เก่งอยู่ไหนอะไอ้เก่งอะไอ้เก่งการอะมึงมึงไปดูช็อตใน stream กูเลยนะไอ้เหี้ยมึงเอาศพเขาไปเล่นน่ะไอ้เหี้ยมึงควรวิ่งเอาศพไปทิ้งเว้ย
ได้ครับได้ครับ
มึงอย่ามึนดิ
สวยสวยสวยมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงกูตรงกูสองตัวตรงกูสองตัวเอามาหน่อยเอาเยี่ยตรงตีนี่หน่อยเอาเยี่ยขยะนี่หน่อยเอาเยี่ยหน้าบลังเยี่ยนี่หน่อย
จอห์นวิกตาย
เอาเยี่ยเสี่ยวเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยดิเอาเยี่ยขยะนี่หน่อยดิเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อยเอาเยี่ยเสี่ยวนี่หน่อย
หนักไม่กัน
โดนครับพี่
คุยอะไรสัตว์มึงมีเสียงเหรอเยี่ยขยะไอ้เหี้ยหลังหากูวะไอ้เหี้ยมึงมีเสียงเหรอเยี่ยขยะตายมึงโง่เยี่ยเสี่ยวตัวกากเลยเหี้ยแอคคุยอะไรมึงมั่นใจเหรอสัตว์
ว่าแม่งเขากลืนนานแล้วไอ้เหี้ย กูบอกให้ไม่งั้นกลืนงานแล้วศพไม่เอาออกไอ้เหี้ย ศพ
โคตรโคตร เฮ้ยหยุดแทงกันเล่นหยุดแทงกันเล่นหยุดแทงกันเล่น มีใครแคสมีอะไรปะมีคนแคสมีอะไรไหมเข้าวอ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 